เฮ้ย
มีอีกไหน
อันนี้ก็นี่ก็อยากเห็นอันนี้ก็
โอ้ย ใบยั่งยืน
เอาแล้วไป
ธุรกรรม
บ่แล้วมอบมรดกให้น้องบิวบ่
เออ
เอาธุรกรรมว่ะ
ธุรกรรม
เออ
พี่ลูกมาพี่ละ
พี่มาพี่กันลูกแกะกัน
อ่า
ยังเฮ้ยน่ะ
มึงรู้มึงรู้มันยังนี่นะ
คือหลายชั้นหลายหลืบแท้
แกะแกะเอ้าคิมไฟนี่
เอ้า คิม
ออกอย่างนี้มาดิ
เอ้ามีครีมบีบีอีกว่ะนี่
เอาครีมมาส่ง ท่าบุรี
โอ้ยถ้าบุดีกะ
เอามาคืน
ถิ่มเลยก็ได้หรอกเนาะ
ขึ้นขึ้นครีมได้แต่บ่ขึ้นเงินเพิ่นว่ะอ่า
ว้าห้ามมีความสามารถเลย พวกนั้นรุ่นเป็นแถบเลยเฮ็ด
ฮึบ
เฮ็ด
โอ
เอ้านี่เอกมาดิ
อัง้เปาบัดนี้
เอามีอีกบาทนี่
โอ้ย
เอ้า
มาแต่จีนเพิ่นเด้นี่เนาะ
มาจากจีนพุ่นบาทดิ
ว้าโธ่
เฮ้ยมันยังบาทนี่
ชั้นหลายหลืบ
บอกก่อนว่ามีเหลือบหนึ่งนะ
ฮะ
เออมีเหลือบหนึ่ง
สกอตติดข้างนี้สิมียังอันนี้มียังอันนี้มียังอันนี้
เฮ้ย
ฮึบ
ฮึบ
โอ้มียังอันนี้นะ
เงินน่ะ
เงิน โอ้
โอ้หลายแท้เฮ้ยน่ะ
หลายแท้นี่ โอ
เงินบ่ลูก้
เท่าไหรนี่นะ
แจ็ค
ลูก
มานั่ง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 
โอ้มามานับมานับมึงดูมานับมึงดูมึงดูนับมึงดูเท่าไหรนี่นะ
นำกันลูกอีหลาเก่ง
อ๋อโธ่
หนึ่งก่อนเลิกเลย
นับลองลองนับ
หนึ่ง
หนึ่ง
ด้วยฮะ
อ่ะนับมึงดูนะอ่ะเจ้านับมึงดูนับเป็นบ่ลูก
อีหลาน่าเป็นบ่ลูกนำด้วยฮะ
เอานับเป็นบ่
เห็นจะบ่เห็นจะบ่จะภาพเห็นจะบ่
อ่ะ
เห็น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 
ด้วย